อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงภู่ แปลงได้จะบินไปคลึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดินก็กลิ่นไอฝน อวนระคนหอมแก้มนงคราน ที่ปอกและผิวผ่านทิวเขาต้นตาลมนต์รักเพลงชาวบ้านลูกทุ่งแผ่วมา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่ามนต์รักทุ่งบ้านนาหวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่ง สมหอมน้ำปรุงที่แก้ม นงครา Trust in me when I say, oh pretty baby, don't bring me down and pray, oh pretty baby, not that I found you stay and let me love you, baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. Cross water, peace and time with yours. And can you feel the love tonight? It's where we are. ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ให้ดูดาวข้างเธออีกไม่วันให้ไปดูให้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกรานโอ้ความรัก สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับพี่ครูและทองกวาว สวัสดีครับ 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 โอ้โห ก่อนอื่นต้องพูดว่าโอ้โหเลยทุกคน โอ้โห ดีไหมทุกคน เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ไม่ได้รักไม่ต้องหวังดี อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม ให้ไปรักใครเธอรู้อะไรแค่ไหนกับคำว่าทรมาน ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว สักคนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้รักให้รอแล้วก็ทิ้งกัน Oh, I'm missing you จะทำยังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี เปิดตาลงแล้วก็เจอแค่เธอแต่แล้วที่ไม่ได้เจอ โอ้ว่า Do I tell she looks lovely like a classic movie cliches?
สุขมากๆนะคะ เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็มีผลงานให้แฟนๆได้รับชมเรื่อยๆ โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะมนต์รักลูกทุ่ง 2567
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
เราจะได้ ไปด้วยกันไปด้วยกันนะคะก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะโอ๊ยเสียงไม่มีแล้ว
โอ้ขอบคุณมากที่มา
ครับขอเสียงปรบมือด้วย นี่
อยากป้อนอันนี้
คนหน้าพร้อมกล้องพร้อมสไลด์พร้อม3 2 1 action 1 2 3 2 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 2อะไรนะทุกคนซ้อมใช่ไหม
คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอนานแล้วที่ไม่ได้เจอโอ้คิดถึง คิดถึงเธออยู่ดี ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภาพเธอจากในฝันยังติดตา เปิดมือถือมา ก็ต้องเจอหน้าก่อน I love you baby It's one more life I need you baby To all the lonely night I love you baby Trust in me when I say Oh pretty baby Don't bring me down I pray. Oh pretty baby Now that I found you say and let me love you baby Let me love you. You're just too good to be true.
ด้วยนะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย
นะครับ
ไปแล้วครับ
jet lag นะครับ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
นิดนึงใช่ไหมฮะรู้สึกดีใจมากครับก็วันนี้เห็นคนมาเยอะมากมาแบบแสดงความรักให้พี่มิวคนนี้นะครับผมก็ดีใจแบบเขาครับผม
ครับผม อ่า
ดีใจที่ ได้อยู่ในวันเกิดของเขาอีกปีหนึง
อ่าโอเค
I wish you all success in your future endeavors, in your everyday life. Would you like to treat your kind?
ตื่นเต้นทำไมเนี่ย
<laughs> A lot of luck, a lot of happiness, a lot of laughter, a lot of love this year. And 我祝你最好的是我祝你生日快乐，我祝你幸运แล้วก็รู้สึกคุณรักคนไม่ผิด ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ อยากให้พี่มิวใจดีกับโลกนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> ให้โลกใจดีกับพี่มิวเยอะๆในปีนี้ ขอให้สำเร็จทุกอย่าง แล้วก็มีความสุขมากๆครับ ผมรู้ว่าพี่มิวทำได้ แล้วก็พี่มิวเก่งอยู่แล้วครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือด้วย Three, two, one.
ดุ้งมากมันไม่ชนกัน
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วย ครับคนที่จะเข้าร่วมมาเรียบร้อยแล้ว คุณฮะ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
จริงเกินความคาดหมายมากครับ
ไม่เคยว่าจะมี เกินความคาดหมายนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสุภา
โอ้ยฝั่งนี้บอกโอเคแล้วนะ7 3ครั้งที่3ครับ Congratulations.
นี้เป็นวันที่เราได้เก็บไว้ในความทรงจำของทั้งผมและก็ทุกๆคนอีกหนึ่งความทรงจำนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิว ศุภศิษฏ์ด้วยครับ
วันหนึ่งในฤดูหนาวฉันต้องการให้อุ่นจากเธอวันหนึ่งในฤดูฝนฉันต้องการให้เธออยู่ข้างๆแต่วันนี้คงไม่มีแสงดาวเมื่อไม่มีเธอ ใน
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
ครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะครับในวันนี้แล้วก็ ในปีนี้ที่จะถึงหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าปีนี้เราจะได้เจอกันเยอะๆนะครับ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม